สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูปุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ ในบทเรียนออนไลน์จากกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
เด็กๆมารู้จักการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่ง เป็นการบอกว่าสิ่งใดหนักเท่ากัน หนักกว่ากัน หรือเบากว่ากันอยู่เท่าไร อาจมีหน่วยเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ เด็กๆมาดูในกรณีที่หน่วยกิโลกรัมไม่เท่ากัน ให้พิจารณาจำนวนในหน่วยกิโลกรัม ถ้าสิ่งของใดมีหน่วยกิโลกรัมมากกว่า ก็จะมีน้ำหนักมากกว่านะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ จากตัวอย่างจะเห็นว่า มีทุเรียน และองุ่นนะคะ เรามาพิจารณาทุเรียนกันก่อนนะคะเด็กๆ จะเห็นว่าทุเรียนนะคะ หนัก 2 กิโลกรัม 8 ขีด ต่อไปเราไปช่วยกันพิจารณาองุ่นนะคะ จะเห็นว่าองุ่นนะคะ หนัก 1 กิโลกรัม 5 ขีด เด็กๆสังเกตหน่วยกิโลกรัมนะคะ จะเห็นว่าหน่วยกิโลกรัมต่างกัน คือมี 2 กิโลกรัม กับ 1 กิโลกรัม จะเห็นว่า 2 กิโลกรัมนะคะ มากกว่า 1 กิโลกรัม ดังนั้น 2 กิโลกรัมจะหนักกว่า 1 กิโลกรัมนะคะเด็กๆ และเด็กๆสามารถสรุปได้ว่า ทุเรียนหนักกว่าองุ่นนะคะ หรือองุ่นเบากว่าทุเรียนค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ จะเห็นว่ามีสับปะรดและส้มนะคะ เรามาพิจารณาสับปะรดกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าสับปะรดหนักเท่าไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สับปะรดนะคะ หนัก 4 กิโลกรัม 6 ขีดค่ะ ต่อไปเด็กๆไปช่วยกันพิจารณาส้มกันนะคะ เด็กๆคิดว่าส้มหนักเท่าไรคะ ถูกต้องแล้วนะคะ ส้มหนัก 1 กิโลกรัม 8 ขีดค่ะ ต่อไปเด็กๆช่วยกันพิจารณาในหน่วยกิโลกรัมนะคะ จะเห็นว่าหน่วยกิโลกรัมต่างกัน คือ 4 กิโลกรัมกับ 1 กิโลกรัม จะเห็นว่า 4 กิโลกรัมนะคะ หนักมากกว่า 1 กิโลกรัม ดังนั้น 4 กิโลกรัม หนักกว่า 1 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถสรุปได้เลยนะคะว่า สับปะรดหนักกว่าส้มค่ะ หรือส้มเบากว่าสับปะรดนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ จะเห็นว่ามีปลานะคะ และเนื้อหมู เรามาพิจารณาปลากันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าปลาหนักเท่าไหร่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ ปลาหนัก 3 กิโลกรัม 3 ขีดค่ะ ต่อไปเด็กๆช่วยกันพิจารณาเนื้อหมูนะคะ เด็กๆคิดว่าเนื้อหมูหนักเท่าไหร่คะ ถูกต้องแล้วนะคะ เนื้อหมูหนัก 4 กิโลกรัม 4 ขีดค่ะ ต่อไปเด็กๆช่วยกันพิจารณาในหน่วยกิโลกรัมนะคะ จะเห็นว่ามี 3 กิโลกรัมกับ 4 กิโลกรัมนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า 3 กิโลกรัมนะคะ น้อยกว่า 4 กิโลกรัม ดังนั้น 3 กิโลกรัมนะคะ เบากว่า 4 กิโลกรัม เด็กๆสามารถสรุปได้ว่า ปลานะคะ เบากว่าเนื้อหมู หรือเนื้อหมูหนักกว่าปลานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปพิจารณาในกรณีที่หน่วยกิโลกรัมเท่ากัน แต่หน่วยขีดไม่เท่ากันนะคะ ให้พิจารณาจำนวนในหน่วยขีด ถ้าสิ่งของใดมีหน่วยขีดมากกว่า ก็จะมีน้ำหนักมากกว่าค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ จากตัวอย่างจะเห็นว่ามีฟักทองนะคะ และแตงโมค่ะ เรามาพิจารณาฟักทองกันก่อนนะคะเด็กๆ จะเห็นว่าฟักทองนะคะ หนัก 2 กิโลกรัม 8 ขีด ต่อไปเราไปพิจารณาแตงโมกันค่ะ จะเห็นว่าแตงโมนะคะ หนัก 2 กิโลกรัม 5 ขีด เด็กๆสังเกตในหน่วยกิโลกรัมนะคะ จะเห็นว่าหน่วยกิโลกรัมเท่ากัน ดังนั้นเด็กๆต้องพิจารณาในหน่วยขีดนะคะ คือ 8 ขีด กับ 5 ขีด จะเห็นว่า 8 ขีด มากกว่า 5 ขีดนะคะ ดังนั้น 8 ขีด หนักกว่า 5 ขีดนั่นเองค่ะ และเด็กๆสามารถสรุปได้เลยนะคะว่า ฟักทอง หนักกว่าแตงโมค่ะ หรือแตงโมเบากว่าฟักทองนะคะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ จากตัวอย่างจะเห็นว่ามีแอปเปิลนะคะ และกะหล่ำดอกค่ะ เด็กๆช่วยกันพิจารณาแอปเปิลนะคะ เด็กๆคิดว่าแอปเปิลหนักเท่าไรคะถูกต้องแล้วนะคะ แอปเปิลหนัก 1 กิโลกรัม 5 ขีดค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆช่วยกันพิจารณากะหล่ำดอกค่ะ เด็กๆคิดว่ากะหล่ำดอกหนักเท่าไรคะถูกต้องแล้วค่ะ กะหล่ำดอกนะคะ หนัก 1 กิโลกรัม 2 ขีดค่ะ เด็กๆพิจารณาในหน่วยกิโลกรัมนะคะ จะเห็นว่าหน่วยกิโลกรัมเท่ากันนะคะ เด็กๆต้องพิจารณาในหน่วยขีดนะคะ คือมี 5 ขีดกับ 2 ขีดนะคะ จะเห็นว่า 5 ขีดนะคะ มากกว่า 2 ขีด ดังนั้น 5 ขีดหนักกว่า 2 ขีดนะคะ เด็กๆสามารถสรุปได้ว่า แอปเปิลหนักกว่ากะหล่ำดอกค่ะ หรือกะหล่ำดอกเบากว่าแอปเปิลนะคะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ จากตัวอย่างนะคะ มีกล้วย และมะเขือม่วงค่ะ เด็กๆช่วยกันพิจารณากล้วยก่อนนะคะ เด็กๆคิดว่ากล้วยหนักเท่าไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กล้วยหนัก 2 กิโลกรัม 7 ขีดค่ะ ต่อไปเด็กๆช่วยกันพิจารณามะเขือม่วงนะคะ เด็กๆคิดว่ามะเขือม่วงหนักเท่าไรคะ ถูกต้องแล้วนะคะ มะเขือม่วงหนัก 2 กิโลกรัม 3 ขีด เด็กๆพิจารณาในหน่วยกิโลกรัมนะคะ จะเห็นว่าหน่วยกิโลกรัมเท่ากัน ดังนั้นเด็กๆต้องพิจารณาในหน่วยขีดนะคะ จะเห็นว่ามี 7 ขีดกับ 3 ขีดนะคะ จะเห็นว่า 7 ขีดมากกว่า 3 ขีดนะคะ ดังนั้น 7 ขีดหนักกว่า 3 ขีดนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถสรุปได้เลยนะคะว่า กล้วยหนักกว่ามะเขือม่วงค่ะ หรือมะเขือม่วงเบากว่ากล้วยนั่นเองนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด ต่อไปเราไปทำกิจกรรมหนักกว่าหรือเบากว่ากันค่ะ เด็กๆบอกได้ไหมคะว่าสิ่งใดหนักกว่า สิ่งใดเบากว่า จากภาพนะคะ เด็กๆลองพิจารณาดูค่ะ เด็กๆลองสังเกตในหน่วยกิโลกรัมนะคะ เด็กๆตอบอะไรกันคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เนื้อไก่หนักกว่ากุ้งนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กุ้งเบากว่าเนื้อไก่นั่นเองค่ะ เราไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆลองพิจารณาดูค่ะ จะเห็นว่าหน่วยกิโลกรัมเท่ากันนะคะ เด็กๆต้องสังเกตที่หน่วยขีดนะคะ เด็กๆตอบอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ฝรั่งหนักกว่ามะม่วงนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มะม่วงเบากว่าฝรั่งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากกิจกรรมที่คุณครูเตรียมมาให้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆไปช่วยกันสรุป การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดกันค่ะ การเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่ง เป็นการบอกว่าสิ่งใดหนักเท่ากัน หนักกว่ากัน หรือเบากว่ากันอยู่เท่าไร อาจมีหน่วยเป็นกิโลกรัมและขีดค่ะ ในกรณีที่หน่วยกิโลกรัมไม่เท่ากัน ให้พิจารณาจำนวนในหน่วยกิโลกรัม ถ้าสิ่งของใดมีหน่วยกิโลกรัมมากกว่า ก็จะมีน้ำหนักมากกว่าค่ะ ในกรณีที่หน่วยกิโลกรัมเท่ากันนะคะ แต่หน่วยขีดไม่เท่ากัน ให้เด็กๆพิจารณาจำนวนในหน่วยขีด ถ้าสิ่งของใดมีหน่วยขีดมากกว่า ก็จะมีน้ำหนักมากกว่านะคะเด็กๆ ส่วนเด็กๆคนไหนนะคะที่ยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ เพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่คุณครูปุ้ยแนบไว้ให้ได้เลยนะคะ จากการเรียนหรือจากกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆที่ยังไม่เข้าใจ หรือเด็กๆที่ต้องการทบทวนความรู้เพิ่มเติม เด็กๆสามารถกลับไปดูวิดีโอซ้ำอีกครั้ง เพื่อทบทวนความรู้ได้นะคะ
แล้วกลับมาพบกับครูปุ้ยได้ใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ